สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยวันนี้ <laughs> ปั๊ม
มาแล้ว
หลังจากห่างหายกันไปเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ
เกือบ 10 เดือนไหม
นานมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าแบบยุ่ง
จนแบบ เราก็ยุ่งแต่เราก็พยายามมีอะไรออกมาบ้าง
รู้สึกผิดเลย แต่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะแล้วเราก็ได้
ไปใหม่ไหนสงกรานต์
สงกรานต์ขอโทษ <laughs> ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทย แล้วเราก็ได้กลับบ้านด้วยกันนะคะ ปรากฏว่าวันนี้รถติดมากก็เลยมาติดอยู่ที่หัวหิน
หัวหินก็เลยมาแวะนอนที่หัวหินกันก็เลยแบบ
ใช่
มีอุปกรณ์อยู่พอดีก็อ่ะชวนพี่เพลงมาเพราะว่าพี่เพลงก็ไม่มีเวลาดูคอนเทนต์ใดๆเอ่ยก็เลยมาดูคอนเทนต์วันนี้กันนะคะเป็นของน้องเอิร์ธกับน้องมี
อ่า ใช่ค่ะ EMS Earth Mix Space นะคะ
มิกสเป ซ
EP 15
ที่ EP 15เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราอ่ะชอบนีโอ
แหมแล้วน้องนีโอก็น่าร
จาก จากอะไรนะจากรายการเซฟเฮาส์คือแบบนีโอตลกมากคือแบบเหมือนเข้าขากับมิกยังไงไม่รู้อ่ะเหมือนเขาเป็นแบบ
ัก Safe House อ๋อ
กับเหมือนมีความเป็นความสัมพันธ์ที่อีลุงตุงนางของเอิร์ธมิกและนีโอ
ใช่ เขาน่ารักกันแหละ3คนน่ะ แต่เราก็ยังแบบว่าน้องเอิร์ธกับน้องมิกมากๆแล้วก็คิดถึงมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ได้ตามดูน้องทุก EP วันนี้ก็
เออ
มาดูพร้อมๆกันเลย แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆด้วย
ใช่ ใช่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าEMS Earth Mix Space EP ที่15มีน้องนีโอมาร่วมแจมด้วยจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อ๋อ มาดอง อ๋อ
แม่เตือนแล้วนะ
คือเริ่มจากอะไรไปซื้อของที่ตลาดว่า เนี่ยโยมน้องก็ตลอดว้าย
ไทยก็ดีโอทำจริงเหรอ
ว้าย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 
ขนาดนี้เลยเหรอ
ดูหน้าน้องเอิร์ธ
ว้าย
EMS Earth Express
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EMS Earth Mix เอิร์ธกำลังไปพัทยานะครับผมก็คือมาพักผ่อนวันนี้เป็นเทปของเอิร์ธนะครับตอนนี้นะฮะช่วงแบบเข้าหน้าร้อนแล้วครับเราก็เลยอยากไป
ดูนีโอ
ทะเลอย่างเงี้ย
เที่ยวพัทยากันเป็นที่ที่แบบเดินทางสะดวกแล้วก็ใกล้กรุงเทพมากๆครับผมและไม่ไกลกันแบบครบครันกันเลยนะฮะทั้ง
อืม แล้วเนี่ยน้องมิกอะ แล้วเนี่ย
น้องไม่ไปเรียนหรือเปล่า
ทั้งช้อปปิ้งมีทุกอย่างเลยแล้วตอน
เอ้าเราเดี๋ยวตามมาเหรอนี่
ไม่รู้
นี้นะครับเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะครับผมก็
ไงที่นั่งข้างๆอยู่ตามิกวะ
ไม่รู้ไม่ได้ดู
เลยอยากไปเห็นด้วยตาตัวเอง
พี่เอิร์ธดูล้นอีกแล้ววะ
งงนะสิสงสัยว่าวันนี้เอิร์ธมาคนเดียวแล้วอีกคนนึงอ่ะเขาหายไปไหน อีกคนนึงคือใครก็ไม่รู้นะครับเราเล่นคือมิกนะครับที่ตอนนี้เขากำลังฝึกงานอยู่เอาแหละ
ฝึกงาน
อ๋อก็คือเดี๋ยวจะตามมา
เป็นยังไงบ้างงานรายการนี้ครั้งแรก
ดีใจมากๆนะฮะ แล้วก็ผมได้มาเที่ยวด้วย
เพราะอะไรฮะเมืองไทย
มาเทล
Amazing
เมืองไทย Amazing
ยิ่งกว่าเดิม
ยิ่งกว่าเดิม
เพราะฉะนั้น
เนี่ยพี่เอิร์ธ
ไปกับ The Earth กับมิกซิลเนี่ย
น้องเอิร์ธพูดเก่งขึ้นไหนเธออย่ามาว่าน้องเอิร์ธฉัน
เหมือนกันว่ามันจะซิ่งขนาดไหนพี่ครับขับเร็วๆหน่อยครับ อ๋อคนละซิ่ง
โอเคตอนนี้เรากำลังเดินทางไปพัทยากันแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราขอนอนพักก่อนกัน
มันง่วงไม่ไห
แต่เหมือนแบบไม่ได้เจอนานอ c เซสซอรี่เขาเยอะขึ้นนะมีวงมีแหวนมีกำไล
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พัทยาฮะ
เออ เออว่า
อื ม
ดีใจไหมวันนี้เธอจะได้ออกไป
อันนี้คือตาม
ก็ต้องดีใจอยู่แล้วสิครับผมปกติแล้วเลิกเรียนก็
ก็คือ ตามมาใช่ไหม
อ่า
ต้องกลับไปทำงานต่อเพราะว่าต้องไปลาวเคสต่อหรือว่าต้องแบบต้องคุยกับเพื่อนทำงานนู่นนี่แล้ววันนี้คือเป็นการใช้ชีวิตเต็มที่อีกหนึ่งวันแต่ว่าเราไม่ได้เต็มที่ธรรมดาเพราะวันนี้เราจะได้ไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวพูดไปก็น้ำตาจะไหลจริงเหมือนกัน
อืม อันนี้แบบที่
น่ารัก
ได้ไปเที่ยวแล้วก็ดีใจอ่ะพอได้คุยกับพี่เอิร์ธไว้ว่าอยาก
เหมือนเขาไม่ได้ไปไหนมาไหนมานานแล้ว
อ่
ไปเที่ยว
อะไรอย่างเงี้ย
าใช่ใช่
มากๆแล้วก็มั่นใจว่าทุกคนนะครับก็อยากจะพักผ่อนเหมือนกันก็อยากจะขอชวนทุกคนนะครับมาพักผ่อนด้วยกันเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมี
ฝึกงานหนัง อ๋อ ทำไมตอนนี้ดูเหมือนผอมอ่ะ
เออ
สถานที่ท่องเที่ยวให้เที่ยวเยอะมากก็อยากจะชวนทุกคน
น้องผอมตอนที่เข้า safe house ก็เหมือนเขาผอม
เซฟเฮาไม่เห็นดูผอมเลย
มาท่องเที่ยวกันดีกว่าช่วงนี้เนาะ
ชี
ดูแบบบึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บมากอ่ะ
ไม่แต่เขาก็ดูผอมกว่าเดิมนะเออ
ไม่พร้อมตรงไหนอะปากกา พร้อมมาก
อ๋อ
คุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพี่เอิร์ธก็อยากว่าเขาไปคนเดียวเขาคงเหงาไงถ้าเกิดรอเรา
พี่เอิ ร์ธ
ปกติ
เขาต้องเหงาแน่เลยถ้าเขาไม่มี
เอิร์ธ
เออ
เราใช่ไหม
เอิร์ธเอิร์ธ
เขา
ไปบ้านเธอเหรอ
ใช่ก่อนหน้านี้เขาไปบ้านฉันมา
ว้า
ไปเจอแม่อะไรเงี้ยคือเราอ่ะเคยเจอญาติเขาแล้วเราเจอญาติเขามาครบแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขายังไม่เคยเจอญาติเราอะไรเงี้ยประจวบเหมาะกับช่วงนี้เราเพิ่งทำบ้านเสร็จแล้วแบบที่บ้าน
ครอบครัว
นึกนึกมา
ที่ลำปางก็มาแบบทำบุญบ้านอะไรเงี้ยครับพี่เอิร์ธก็เลยแบบแวะไปหาไปทำความรู้จักคือพ่อกับแม่มิกก็แบบพูดถึง
แป๊บเดียวนะน้องมิกจะซื้อบ้านแล้วแบบน่าภูมิใจเนอะ
ใช
พี่เอิร์ธมาตลอดอะไรเงี้ยว่าแบบอยากเจอ
่
อืม
แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เห็นทำงานกับลูกเราอะไรเงี้ยก็คราวนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่พี่เอิร์ธได้มาเจอ
เพราะน้องมิกเป็นหนุ่มไอ้บ้านอยู่ไหนนะลืม
ภาคเหนือ
แล้วก็คือวันที่พี่เอิร์ธเจอแม่
ลำปาง
เออใช่
ก็คือ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แม่สวยจังเลยครับแม่ก็โอ้ยแม่ดีใจเกินอะแม่เจ็บแอวเลยอะ ก็โอ้ยสุดหล่อแล้วแม่ก็เข้าไปหอมแก้มกูงงไปหมดเลย ยังไม่ทันโดนหอมได้เลยแล้วอย่างแล้ว
เมาแม่เก่ง
เอาถือว่าเขาเข้ากันได้ดีนะ
เออ
มาเอาเข้ากันได้ดีเฮ้ยแต่ว่าพี่เอิร์ธน่ารักมากเพราะ
ใช่
อื
ว่าคือแม่มิกอะทำขนมจีนมาแล้วคือพี่เอิร์ธเป็นคนไม่ค่อยกินเครื่องในแล้วเขากินไม่เป็นเขากินอาหารเหนือไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เขาไม่ค่อยกินอันนี้ขนมจีนแล้วแบบแม่ก็ตักแม่บอกอร่อยมากลูกไม่ทำให้เขากิน
ม เดี๋ยวเสียใจ น่ารัก
เป็นอย่างที่ทุกคนพูดกันในทวิตเตอร์ มันเยี่ยมมากเลยครับแม่ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมตุยเย่วาตานาเบ้แล้วผมต้องหลับละเดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะครับไว้เจอกันที่โน่นนะจ๊ะ
โอ้ เอ็นดู
น่ารักเนียว
เอาละครับผมถึงแล้วครับพัทยา
อีพวกนี้ก็ล้นไปไหน
มือตื่น
มึงตื่น
อุ้ยทะเล
ยาว
เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาดลานโพกัน
อ่าขายนาเกลือเออเออขายของสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นะเกลือ
บาทสองบาทเล่นมาก่อน
เราจะไปซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารอย่างเช่นหอยปึ้งหมูปูหมึก
กุ้งหอยหมึกปูปลา
ต้องให้แก้ตลอดก็ไปทำอาหารให้คุณหมูมิก
หนูมิก
เออทำอะไรให้มิกดี
ทำอะไรดี
ยำ
หมูหมูหมึกหูกูต้ม
ใช่
ว่าอีกอย่างต้องมีพวกลวกพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดูจากเซฟเฮาส์ซีซั่นหนึ่ง
ไม่น่าเราเพราะนีโอก็แบบทำอาหารไม่ได้
นั่นคือการพัฒนาเล็กน้อยแต่เป็นการพัฒนา
โอเค
เขาภูมิใจของเขาภูมิใจ
เออ
ใช่
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ ถุงผ้า
ถูกปะ
ช่วยรับมุกน้องเอิร์ธฉันหน่อย
เอาล่ะเอาล่ะเราถึงตลาดโพลานแล้ว
ลานโพ
ลานโพ
โพลาน
ที่เราต้องเตรียมคือขาดไม่ได้เลยคือ
มุกอะไรวะ
ขาดไม่ได้เลย
ใส่แมสนะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเพื่อ
มุกอะไร ฉันไม่เข้าใจ
ทาฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ที่สำคัญหลังจากหยิบจับอะไรเนี่ย
เชื้อโรค
น้องเอิร์ธเป็นอะไรทำไมล้นอีกแล้ววะ
ต้องล้างมือเลย ถ้าอยากสบายใจต้อง
น่ารักไงเขาเก่งขึ้นนะเธอ
แต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยในวันนี้นะฮะ
อ่า
นี่เลยครับ
สปอนเหรออ๋อ
ถุงผ้านะครับ
ถุงผ้า
โอ้ถุงผ้าที่พูดเมื่อกี้
นอกจากจะให้ความสะดวกสบายกับผมด้วยผมรู้แล้วแหละผมต้องชะตากรรมคือต้องถือลายถุง
ใจ ใจ
รู้ได้ไง
รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าวันนี้ลีโอมาเป็นผู้ช่วย
กำลังจะดึงเข้าแบบอะไรสักอย่างไหมแต่
สปอนมันคือสปอนเหรอหรือยังไง
ของเอิร์ธ เพื่อความสะดวกสบายของตัวผมเองนะครับผมก็จะไม่ต้อง
ครับ
แบบลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถือถุงหลายใบก็เลยพกถุงผ้าใบ
อาจจะอย่างนั้น
อ๋
เริ่มเทิมมา
เย้
เออ
ถุงผ้าลดโลก
อ
ลดร้อนที่สำคัญนะฮะ
ร้อน ครับ
ผมยังมีนี่เลยฮะ
อะไร
เฮ้
นีโอ
นี่เลยสเปรย์แอลกอฮอล์
อ่า
นี่ครับไว้ล้างฉีดล้างมือ
เออถูกคู่เหมือนกันนะ
เอาไว้อุ่นใจกว่า
อุ่นใจกว่าอุ่นใจกว่า
น่ารักนะสองคนนี้แล้ว
เออ
หยิบจับอะไรก็เอาเนี้ยสเปรย์แอลกอฮอล์
นีโอไปอยู่บ้านน้องเอิร์ธด้วยเขาไปอยู่แบบ
ใช่
ฉีด
ทีมแบบ
สักพักนึง
แล้วก็ไปล้างมือด้วยนะจ๊ะ
ทีมแบบทาสแมวทีมทาสแมว
แล้วผมถาม่พี่นิดนึงนะขนาดลานโพพี่เนี่ยทำไม
ใช
อ่า
ต้องเลือกมาที่นี่ด้วยผมไม่เข้าใจ
เพราะว่าเป็นของสดมากมาจากสัตว์ในทะเลเนี่ยเขาจะเอาขึ้นมาขายตรงนั้นเลยแล้วก็เป็นการสนับสนุนชาวบ้านในชุมชน
อ่า
อ๋อ
เวลา
อ๋อ
ชาวประมงเวลาจับปลาขึ้นมาเนี่ยจะได้ไปซื้อเขาเลย
อ๋อ ถ้ามันสดแบบนี้ชาวประมงแสดงว่าถูก
ใช่ถูกแน่นอน
แสดงว่าถูกแน่นอน
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชาวประมงแล้วก็ชาวบ้านชุมชนแถวนั้นเนี่ยจะได้ happy ด้วย
อ่าแล้วก็
อืม
มีสาระ
เขาน้อง
ทำเลย
สนับสนุนวิสาหกิจชุมชนหนึ่
แต่ซื้อให้พอดีดีกว่า เพราะว่าถ้าเหลือเนี่ยจะกลายเป็นขยะแล้วก็เขาจะทำให้โลกร้อนขึ้นมาอีก
ง
โอ
ด้วย
อ๋อผม
้
ต้องซื้ออย่างพอดีนะทุกคนอย่าให้เหลือเนาะ
จ้า
พี่เอิร์ธติดพูดเร็วไปหน่อยนึงนะบางทีเหมือนลิ้นรั่วเนาะ
เอาล่ะ ถึงแล้วนะครับผมตลาดลานโพนาเกลือนะครับภารกิจแรกเราไปช้อปปิ้งอาหารสดกันดีกว่า
ใช่
ได้เลย
อย่างแรกเลยคือต้องปลอดภัยไว้ก่อน
แต่เขาพูดติดน้อยลงนะ
ไปไว้ก่อน
ใช่ใช่แต่ก็ยังเร็วแบบ
ฉีดแอลกอฮอล์นะครับใส่แมสด้วยนะฮะ
คือเหมือนเราว่าแบบสมองอะไปแล้วไงหรือปากก็เลยตาม
จ้าว่า
มันแบบแบบสมองแบบคิดไปแล้วว่าไงแล้ว
ตอนแรกผมเห็นราคา 250
เออ
พูดอะพูดไม่ทัน
บาทแต่เมื่อกี้แม่เขาบอกว่า 200เท่าไหร่นะฮะ230
ก็รีบๆงับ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 อย่างเงี้ย
บาทลด
เขาบอก 250 ไม่ขายกัน
200
ไม่ขาย
เหรอ ไม่ขาย
ไม่ขายให้เรา โลละ230 บาทครับลดไป20 บาทโอ้โหแม่ค้าที่ใจดีมากๆเลย
ฉันเหนื่อยนะ
ถูกมาก
โลนึงเลยครับผมแม่ครับแล้วเวลาเลือกกุ้งเนี่ยต้องเลือกยังไงครับเวลาแบบอยากให้มันสดๆอย่างเงี้ย
ดิ้นๆอย่างนี้แหละ
ดิ้นๆเลยถ้าเลือกปลาครับ
เออก็กุ้งสดกุ้งยังไม่ตายไง
ก็ต้องดิ้นๆเหมือนเดิม
ปากกระดิ่ง
มาตัวเอง
เลือกแฟนต้องยังไงครับ
เรื่องแฟนอย่าเรื่องนี้ดิ
อันนั้นต้องถามหนูเอง
แล้วไป
เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะเอาหมึกไปทำยำนะครับช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมครับว่าเอาแบบไหน
ได้
โอเค
ก็ยำได้
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยหมึกกล้วยไงก็แบบลอก
ทำไมถึงเรียกว่าหมึกกล้วย
อ่าอ่า
ลอก น่าจะนะ
เขาตั้งชื่อเฉยๆอ๋อทานเรียก คือแม่พูดถูกแล้ว เออ
กระดองมันจะกรอบ
อ๋อหมึกกระดองมัน
อ่า
หอมกับกล้วยมันจะนุ่ม
โอเค
อ๋อไม่ใช่หอมก็คือไม่ใช่หอมแบบ อ๋อ
เป็นชื่อเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
อีกสักพักแม่ค้าจะเอาสายยางฟาด
โอเคงั้นผมเอาหมึกกล้วย 1 โลครับ
ไปขาเคลี้ยงให้ หยิบ
หมึกกล้วยก็ต้องมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับต้องมาอุดหนุนอาหารทะเล
แบบน้ำแข็ง
ขอบคุณครับ
กันเยอะๆ
นีโอน่ารักเนาะยิ่งแบบ
เพราะแม่เขามีความรู้ทางด้าน
น่าร
รู้
ประมงเป็นอย่างดีนะ
เห็นน้อังใน
ก
safe house อะไร
ฮะหมึกกล้วยก็คือหมึกกล้วยนะฮะหมึกหอมก็คือ
ลีโอนี่ก็แบบ
โอ
หมึกหอมนะฮะ
้
hyper
หอมก็คือหอมนะฮะ
เออ
กระดองนะจะเสีย
อ่า
กระดอง อ๋อกระดอง
กระดอง
อ๋อ เอาเขาโล่งใจ
แม่เตือนแล้วนะ
เออ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะหลังจากที่เราไปซื้ออาหารทะเลมาแล้วนะครับนี่คือวัตถุดิบที่เราได้มานะฮะแต่ก่อนที่จะทำเนี่ยเรามาโทร
เอาละเอาละนี่ พี่เอิร์ธเขาจะติดเอาละเอาละ
โทรหาพี่มิกก่อน
ใช่แล้ว
ว่าเขาอยู่ไหนแล้ว
ใช่อ่ะเริ่มเลยนะ
กลัวว่าอาหารทะเลจะเซ็ง
เซ็งแหละ
เซ็งพี่
ยังไง
อ่า
อ่า
มันจะไง
ทำไมรับช้าจัง
ฉันหลับ
เอาดีๆนี่อยู่ไหนเนี่ยนี่อยู่ไหน
น่ารักหนูน้องมิกก็
ถึงไหนแล้ว
ออกมาสักพักแล้วครับ
ดูผอมจังเลยอ่ะ
โอเคเป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแต่ว่าวันนี้แบบว่าตอนแรกก็เหนื่อยแต่พอได้ไปเที่ยวเลยหายเหนื่อยเลย
เดี๋ยว นะพี่เอิร์ธ
โกหก
อ๋อเออโกหกโกหก
ล้อเล่นผมกับนีโอเนี่ยกำลังเตรียมวัตถุดิบให้คุณเพื่อจะทำอาหารเป็น welcome นะฮะ
แล้วคือกระดุมนั้นคือช่วยติดขึ้นไป
ไม่ไม่จำเป็น
welcome dinner
เออ
แล้วคุณจำได้ไหมว่าที่นีโอทำยำใน Safe House ซีซั่นแรกอะรสชาติเป็นยังไง
ไม่ได้
วันนี้นีโอเขาอาสาที่จะทำให้คุณเลยนะ
ใช่
เฮ้ยแต่วันนี้ต้องอร่อยแน่นอน
นี
ไม่เป็นไรถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวเรามีของสำรอง
่ ก็คือซื้อของปรุงเสร็จมาแล้ว
ว่ากินตั้งนานนีโอก็ต้องแบบทำกับข้าวอยู่บ้าง
ไปสั่งอาร์ตยำมาแล้ว
ใจ
มาอย่างเดียวค่ะ
ใจ
มาเร็วๆเดี๋ยวทำอาหารให้กิน
โอเค
โอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย
น่ารักอ่ะน้องมิกน่ารักจังเลยอ่ะ
เรามาเริ่มทำอาหารให้คุณหนูมิกกันดีกว่าอย่างแรกเลยคือเอาผักไปล้างมือด้วย
หนูคุณหนู
เอาผักไปล้างโอเค
เดี๋ยวเชฟเอิร์ธแต่
ไม่ต้องอันไม่ต้องแบบลอกไอ้นั่นออกหรอปลาหมึกอะ
ไม่ต้องก็ได้บางคน
เอาล่ะ
เอาละเอาละ
เด็กน่ารัก
เตรียมวัตถุดิบไว้ครบแล้วนะครับกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกยังไม่พอนะครับยังมีน้ำยำสุดพิเศษของผมนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าคุณหนูมิกเนี่ยจะจับได้ทันเราสองคนหรือเปล่า
ทำไมอ่ะแกล้งเหรอ
ซื้อมาฮะ แล้วก็มาดูกันว่าคุณหนูมิกจะว่ายังไงบ้าง
โอเค
คือเขาอาจจะแบบยังไงยำที่สองพี่น้องทำยังไงก็แตก
โอเค
ใช้วิธีนี้พิสูจน์แต่ความจริงคือ
เราซื้อมา
ไม่เป็น
อ๋อซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเหรอ
ก่อนดีกว่าก่อนที่มิกจะมานะครับแต่เดี๋ยวเราก็พยายามทำน้ำจิ้มในสูตรของเรานี่แหละให้ดีที่สุดแต่นีโอตอนนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพานีโอไปแบบไปล่องเรือหารักกัน
การเล่นน้ำอาจจะช่วยกันดับความเผ็ดร้อนในใจและความขับแค้นใจข้างในลึก
นี่คือน่าจะอีกวันหนึ่งมั้ยหรือไม่เป็นวันเดียวกัน
โอ้ไม่รู้
เราทิ้งปลาหมึกมาได้เหรอ นี่ไง หรือว่ามาก่อนล่วงหน้าเป็นวันเลยก็เป็น
พูดถึง summer หรือว่าหน้าร้อนเนี่ยนึกถึงอะไร
น่ารัก
ไม่ใช่ หน้า love ต้องบอกเลยว่าวันนี้
มุกอะไรวะ
ฉันเข้าขากัน
ย้อนวัยกันหน่อย
มุกอะไรเอ่ยก่อน
น้ำไม่ได้ มันดูผู้ใหญ่ไป
ดูผู้ใหญ่ไป
ต้องเด็กๆ
เช่นอะไร
เล่นบอล
เล่นบอล
ที่เขาเรียกว่า dodgeball
dodgeball
วันนี้เรามาย้อนวัยวันวานใสๆแบบเด็กๆน้อย
พี่เอิร์ธหุ่นดี
แน่นอน
ไหล่เอว
เป็นกีฬาเด็กน้อย
คือเลิศ
เล่นเอาตาย
แบบแทบจะไม่มีไขมันอะ
หรือ
ลีนด้วยค่ะแบบกล้ามเนื้อแบบ muscle
ของเรา แทบจะไม่มีกล้ามเนื้อ
ที่ชอบทะเลอยู่แล้ว แล้วไปทะเลมาหลายที่มากไม่ได้
เพราะเรามีแต่ไขมัน
แล้วก็ภูเก็ตไปหลายที่แล้ว
หลายที่แล้ว ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไป
แต่มันมีช่วงหนึ่งนะจำได้เลยว่านีโอฟิตหุ่น
ใช่
ใช่ก็ตอนนี้เขาก็ฟิตนะก่อนหน้านี้
เหรอ รู้สึกเหมือนแบบเหมือนก่อนหน้านี้หุ่นจะแบบฟิตตั้งแบบเขาฟิตเลยอ่ะ
ใช่ไหมใช่ บอกเลยว่าเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม เดี๋ยวพาไป
ได้
ได้เลย
นี่คอนเซปต์รายการเหรอ เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
เป็นช่วงพักผ่อน
แต่ตอนนี้ขออยู่พัทยาก่อน ได้ อันนี้ก็ดี อีกครั้งหนึ่งเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ทททเป็นสปอนเหรอ
Amazing ดอทบอล
แล้วคือนีโออ่ะนางจะชอบแกล้งแบบล้อเลียนน้องเอิร์ธแต่น่ารักมาก
บอลโดนตัว ทีมไหนทำคะแนนได้มาก
ทีมทาสแมวทีมทาสแมว
โอเคเราแบ่งทีมกันก่อนนะฮะไปยิ่งสุบ
ใครชนะมีสิทธิ์เลือก
ใครแพ้มีสิทธิ์เลือก
ใครแพ้ไม่เป็นเลย
ไม่เหมือนแบ่งอยู่แล้วนะตอนนั้นไม่เป็นไรเสียเวลาเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินแล้วเล่นกันเลยดีกว่าครับ
เล่นเลยครับมา
แล้วตอนมิกมาตอนไหน
ค่ำๆหรือเปล่านี่มันก็เย็นแล้วนะ
หรือว่าฝึกงานเสร็จก่อนแล้วมาไง อุ๊ย เอาจริงมากเลยอ่ะ ดอทบอลคือต้องรับพอรับเสร็จแล้วคว้างกลับให้โดนอีกฝั่งออกใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดโดนตัวแต่ว่ารับไม่ได้ก็แพ้เสียแต้ม ดู เอ้ย
อะไรวะ
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
เรากระโดดได้ กันเรา ปาไม่โดน เล่นเอาอะไรกันก่อนตอนนี้คือแบบ
โอ๊ยจะบ้าตาย
เขาจริงจังมากเลย
บอกเลยว่า ทะเลทางน้ำอ่ะเหนื่อยมากทะเลทางน้ำกิจกรรม
ทะเล
เฮ้
ไม่ผิดหวังในตัวเอิร์ธจริงๆ
ย FC
FC
ดาวสอง
จะเป็นลีโอกับเอิร์ธด้วยกันสองคน
ทีมงานเหนื่อยแล้ว
ไม่เอาละ
มันจะกุกไป
โอ๊ย
เดี๋ยวชนะนะ ทำยังไงถึงจะนะ
บอกเลยว่าของจริงแต่โยได้จริงมากันเยอะนะครับทะเลเมืองไทยสวยมากอากาศดีมากผมนะ
สติแล้ว
มันเนี่ยลูกท้ายคิดว่าจะมาทางขวากูเลยกระโดดลงตรงกลาง เต็มเต็ม สนุกมากถ้าผมชวนคุณมาทะเลมาอีกไหม
มาผมมาล้างแค้น
ล้างแค้น
ล้างแค้น
ล้างตัวมันค่า
โอ้ยตายตายตาย ตรงเอาสงสัยน้องบิ๊กฝึกงานเสร็จแล้วค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาจจะแบบเย็นเย็น
เพราะว่า มันแค่แบบชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
โอ้นี่
ผมได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้วเราก็จะพบกับเขียดผู้มี
ดูดีเนาะใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
ว้า
เราต้องโค้งคำนับไหม
ต้องโค้งไหม
อาจจะกรุงเทพประมาณแบบ6 โมงทุ่มหนึ่งอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเป็นตา
เปลี่ยนชุดแล้วด้วย
น่ารักนะสามคนเนี้ย
ยังไม่เห็น
ลืมตาหนู
เดี๋ยวนี้กูเขาหนูอ่ะ
ใช่ โอ้ย
อ๋อ
โรแมนติก
แล้วนี่โอมาทำไม
มีรูปหัวใจเอามาเป็นช่วยจัดไง มาเป็นสักขีพยาน ให้บ่าวสาว
ต้องมีอีกเหรอ
อุ้ยบรรยากาศดีมาก
เออ แหมดู
สวยเนาะ
เป็นมาแบบนี้เลยเหรอใครทำ
ใครก็ดีโอทำ
จริงเหรอ
จริง ทำกับข้าวเองจัดตกแต่งสถานที่เองประดับไฟเองคิดว่าไง
ยังไม่เด็ดเองเลย
เออลูกโป่งที่เป่าเอง
จริงปะเนี่ย
ไฟ
ขนาดนี้เลยเหรอ
ผมก็ไหวแล้ว
น่ารักมีโรยดอกกุหลาบด้วยนะ
แหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมาเข้าโหมดซึ้งเฉยเลย นี่ดูไอ้เต้า เขินเอา อันนี้ไงเขามี3 คนไง
เอาจานไปวางไป
ให้เขาเป็นพนักงานเสิร์ฟ
แม่
ตื่นเต้นแล้วอ่ะว่าจะอะไรดี
ลุ้นเหมือนกันนะ
ดูเสื้อน้องมิกนะ เดี๋ยวนี้
ว่าเราจะได้กินอาหารฝีมือของนีโออีกครั้ง
ไม่ยอมแพ้พี่เอิร์ธนะจ๊ะ เรื่องความเป็นของเสื้อนั้น
จิ้มอันนี้เราทำเอง
ทำเองแบบสองสี อ๋อเราทำเองเหรอทำเองอุ้ยจริงวะเนี่ย
ขอชิมเลยชิมเลยเนี้ยของเอิร์ธแต่เนี้ยของนีโอไม่เหมือนกัน
อยากชิมเลยอะว่าแบบ
ทำไมงงเงอ่ะ
น่ารัก
แซ่บไหม
เป็นไงอร่อย
เอาดีๆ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 
เอา
อร่อยอร่อยอร่อย
เอาดีๆ ตัดสินเลยนะว่าของนิวกับเอิร์ธอะไรอร่อยกว่ากันนิว
อร่อยเหมือนกัน
เออ
เขินน้องมิกเขิน
ทำอร่อยนะวันเนี้ย
ใช
นะเขายิ้มเขินมาก
่
ของเอิร์ธก็อร่อยแต่ว่าหวานไปนิดนึง
เลยนะ คือจริงๆน้องมิกยิ้มเขินมากเลยนะ
ติดหวานไงก็เลยเลือกให้เป็นสอง option ก็คือหวานกับแซ่บ
น่ารักอ่ะคือน้องมิกผอมลงจริงจัง
แซ่บ
ถ้าเป็นกุ้งเนี่ยก็จะเป็นแซ่บได้หอยก็คือ
น่าจะเท่าน้องเอิร์ธแล้วนะ
เออใช่
หอยหวานแหละ
เออ
แต่น้องมิกเป็นคนมีแก้มไง
ได้ ปลาหมึกก็เป็นแบบ mix and match ก็เลยเป็นจิ้มทั้งสองอันได้
ได้เหมือนกันเอาปลาหมึกดีกว่าผมจะได้จิ้มทั้งคู่
ผมแนะนำ ปลาหมึก ผมแนะนำปลาหมึกผมแนะนำปลาหมึกแซ่บ
ดีนะ
เออ
ดีนะ
อย่าดูถูกผม คนเรามีการพัฒนา
ทั้งหมดเลย
เหมือนป้ากันเบิ้ลเด็กอะ
ทั้งหมดเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้ามันเหลือเนี่ยจะเป็นท้องโลกร้อน
ใช่ ไม่เหมือนคนไม่สบายแล้ว
เพราะวันนี้เรา ซื้อวัตถุดิบอย่างพอเหมาะ
พัน
คอย
พอควร
คอ
ถ้ามันเหลือรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวต้องไปทิ้งอะไรอย่างนี้ แต่ใดๆอย่าเหลือให้กูด้วย
แต่ทำไมไม่เนียวมานั่งกินด้วยเออ
เออ
ยังนี่ก็แต่เมนูของร้านผมนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ดูเก้าอี้นีโอคือ
หลังก็โย
คุณผู้ชายยังได้กินเมนูสุดพิเศษจากดิเอิร์ธผมมีส่วนร่วมแค่หั่นผัก
นีโอหล่อนะ อ๋อ
ที่เราดูนั่นไง
แต่เมนูนี้เดเอิร์ธทำรอแป๊บหนึ่ง wait a minute
อะไรนะปลาบนฟ้า
สิ่งที่ผมกำลังจะได้กินต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผมลุ้นมากที่สุดเลยอะ
ไง
ใช่ไหมฮะ มาแล้วมา
มาแล้ว
แล้วที่หนูอยากได้ อันนี้นะครับคือยำรวมมิตร อันนี้คือดิเอิร์ธรังสรรค์เอากินก่อนเลยมิก
มั่นใจขนาดไหน
100% ว่าอร่อยว่าต้องเททิ้งแหละ
อื ม
อร่อยแน่นอน มันเหมือนมีปลาหมึกเข้าไปว่ายในปาก
มันไม่สดจริง
มันเหมือนมีกุ้งเข้าไปเต้นอยู่ข้างในไหม
ไม่กินกุ้งเลย เหมือนแบบว่าเอ้ยเดินไปหยิบมาจากทะเลเมื่อกี้ตรงนั้น
เค็มเหรอ
เอาขึ้นไป
เค็ม
ต้มเมื่อตรงนี้
เค็ม
จริงๆมันเป็น
เอามาเสิร์ฟเลย
มันเป็นดึงดึงดึงดิ
ใช่ ลองทำสิ
ดู
เปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดีเลย
น้องเอิร์ธถูกฉันฉันไม่ผิดหวังในตัวนาง
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้โอ้ยนี่คงสั่งมาแล้วแหละ
อะไรอ่ะ ใช่
คงสั่ง
น้องเอิร์ธแบบนีโอไม่น่าทำได้
คงสั่งมาคงสั่งมา วิ่ง
มันแปลกๆนะ position
แปลกมาก
มันยังไงมิก
แขกรับเชิญคนนั่งตรงกลางไหม
คือไม่ใช่อะไรนะ ตรงเนี้ย
จะกิน
มันง่าย
เขา
เขาเลือก
เลือก position แล้ว
ที่แล้ว พูดถึงทะเลชอบไปทะเลจังหวัดไหนกัน
กระบี่
กระบี่
กระบี่สวย
เออกระบี่มันก็สวยแต่ก็เงียบ
แบบช่วงไหนว่างๆอาจจะไปกระบี่
ใช่
ของเอิร์ธชอบจริงๆคือเกาะเต่า
เกาะทองไม่เคยไปแต่ว่ามีคนบอกว่า
ไปดำน้ำไงไปดำ
เพื่อนทำงาน
สวย
น้ำ
อยู่ที่นั่น
อ่า
แล้วเราไปจากเรื่องโควิดดีมาก
ก็ต้องไปดำน้ำ
อ่า
โรงแรมบาร์แล้วก็ร้านอาหาร
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นโรงเรียนดำน้ำก็เลยชอบไป
ดูตรงมีสนะ
อ๋อ
คือเกาะเต่า
โยอ่ะ
น่ารัก
ชอบพังงา
อ๋อ
ใช่
พังงาก็สวย
ใช่สวย
คลื่นมันจะแบบคลื่นมันแรงอ่ะ
นะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบเล่นน้ำแบบนั่งแล้วก็คลื่นซัดหน้าเราไปเรื่อยๆพูดถึงทะเลไปแล้วพูดถึงภูเขา
คืออะไรวะ
ความแปลก
บ้างดีกว่า
นี่โทษนะทานโทษนะ
original นะ ลำปางเจ้าก็คือลำปางมีภูเขา
ใช่บ้านผมไม่ได้มีแค่นั้นบ้านผมมีน้ำตก
มี น้ำตกอะไรฮะ
น้ำตกแจ้ซ้อนไม่ได้แจ้ซ้อนธรรมดานะเขามีน้ำพุร้อนด้วย
อืม
เคยกินบ้างที่แบบว่าเขาเอาไข่ไปต้ม
ไข่ปะ เคยกินตอนเด็ก
เอ้ยทำไมแบบ โฆษณาการท่องเที่ยวเยอะเนาะแบบหลายจังหวัด
เขาเป็นสปอนหรือเปล่า
ไม่รู้เพราะว่าน้อง
เป็นโปรเจกต์ของไอ้นี่หรือเปล่า
ผาปันดา
อ๋อ
ผาปันดา
สวยมาก
โอ้ยคิดถึงไม่ทัน
แต่บอกเลยว่าวิวข้างบนอ่ะสวยจริงๆโยอ่ะ
โอ้ว่าไปแล้วยังไม่ได้แกะ box set นิทานพันดาว
นี่ครับ welcome drink ที่คุณอยากได้
คือ welcome drink อะมาหลังจากที่กิน main course ใช่
ภูอะไรภูเดียวที่ผมชอบภูอะไรภูวิลล่าผมชอบภูกระดึงที่จังหวัดเลยมันมีกิมมิคหนึ่งที่เขาพูดกันมาว่าหลายๆรุ่นแล้วคู่รักที่จะพิสูจน์รัก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้องไปพิชิตยอดภูกระดึงด้วยกันเขาเหรอผมอยากเห็นคุณสองคนไปผมว่าไม่น่าจะถึง
ทำไม
ตีนเขา ตีกันตายมันเป็นระยะทางที่ต้องเดินไกลมาก
เหรอ
แต่อยากไปอีกมันรู้สึกว่าถ้าได้ขึ้นไปข้างบนน่ะแล้วได้ไปดูพวกพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นอะไรเงี้ย
สวยจริง
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
เอาละเอาล่ะ
เออเอาละเอาละเอาละ
อร่อยมากๆเลยครับ
ดูหน้าต้องมี
มาก
อ่ะความรู้สึกที่มิกได้มาพัทยาเนี่ยเป็นไงบ้าง
happy ครับดีใจและที่สำคัญไม่น่าเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยจะทำให้ผม Amazing ได้ขนาดนี้แต่ถ้าเกิดเราได้มีโอกาสมาเที่ยวด้วยกันทั้งวันก็คงจะดีครับผมเพราะว่ายังอยากทำกิจกรรมร่วมกับพี่เอิร์ธแล้วก็นีโออีกเยอะแยะไปเลย
เดี๋ยวนะมืออยู่ที่ไหนข้างล่างอ่ะอ๋ออยู่บนขาตัวเองอะ
ออกมาเที่ยวกันที่ช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับก็ออกมาเที่ยวกันนะครับออกมาสร้างความสุขออกมา fulfill กับชีวิต
พักผ่อน
ใจ
เหนื่อยมาทั้งปีแล้ว
ใช่
เดี๋ยวแน่นอนเดี๋ยวพามาอีก
พามาอีกเหรอ
นะฮะ
พามาอีกเหรอ
คิมิโนโตะคิมิโนโตะอิโกดินัท
ขอบคุณพี่เอิร์ธนะครับ
ฉันเขินฉันเขินทำไม
คนที่สำคัญที่สุดนะครับขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศ
ขอบคุณครับ
เออ
และที่สำคัญนะครับเรา3คนนะครับ3คนแล้วนะตอนนี้รายการ EMS Earth Mix Space ด้วยนะครับ on air วันศุกร์เว้นวันศุกร์นะครับ
อ๋อก็คือเดือนละ2 ครั้งเนาะ
เราเฉลยหรือยังว่าอาหารที่เราทำมาทั้งหมดอะบอกสิเดี๋ยวเขาไม่ประทับใจไง
เริ่ม
คือเราอะเตรียมวัตถุดิบวัตถุดิบมาแล้วก็พวกกุ้งหอยปูปลาใช้หมดเลยแต่น้ำจิ้มเราแบบโห
ยากไป
รู้อยู่แล้ว
แต่เขาชม
ทำไมเขาดูเหมาะสมมันจังเลยอ่ะเธอฉันไม่ได้แบบจิ้นนะแต่แบบ เขาดูเหมาะสมกันอ่ะ
จริงนี่อาจไม่เก่งอาหารแต่งานกรรมกรได้เว้ย
หรอใช่
เนี่ยไฟเนี่ยโอ้โหเป็นคน
ไหนคิวที
ใช่ไหมที่ทีมนั่งตากแอร์โดยเฉพาะเด็กไม่ทำอะไรเลยขึ้นมาจากน้ำนี่ไม่ได้อาบน้ำเลยทำจนตัวแห้งอ่ะ
หรอเราขออนุญาตพักผ่อนกันก่อนนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยน่ารัก
ว้าวอืมอืม ดูดีน่ารัก น่ารักโอ้ยนะโอ้ยดูพูดดูมัน เอามันเกิดพี่เอิร์ธเหรอ อ๋ออ๋อเขารวมภาพมา
แค่นั้นพอ
อ๋อมันเป็น EP ป่ะ EP นี้เลยเหมือนเคยเห็นแบบแวบ
น่ารักด้วยกัน
โอ้ อ้อนสุดแล้วแหละเขานั่น อ๋อ
น่ารัก
เขิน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 
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เป็นไงบ้าง
จบไปแล้วสำหรับสามเกลอทาสแมว
ใช่น่ารักมาก
ก็คือเอาจริงๆน้องมิกมีเวลามาแค่ตอนเย็นนิดเดียวจริงๆแต่ว่าแบบพอมาแบบอยู่ดีๆก็เขิน
น่ารักแล้วแบบ
ฉันเขินฉันเขิน
ฉันก็เขินฉันก็เขินคือฉันรู้สึกแบบว่าคือเราอะตามดูคลิปของน้องแบบ
เห็นเขาเดินแล้วแบบเหมือนงานแต่
เล็กน้อยๆแต่ว่าเออ ใช่
ง
แต่แบบว่ามาดูคลิปนี้แล้วคือก่อนหน้านี้ต้อง
น้องมิกยิ้มเขินเยอะมาก
ใช่เราต้องยอมรับว่าเราเห็นแบบภาพนิ่งไงที่เขาแคปไปอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกแบบเซตภาพที่น้องใส่เสื้อขาวกันหมดอะมันดีมาก
เออ เออ ดี ตันนีโอก็น่ารัก
โอ้ยมันดีมากโอก็น่ารักคือแบบสามคนนี้เข้ากันได้ดีมากแล้วเราไม่ได้จิ้นนะเราไม่ได้จิ้นแต่รู้สึกว่าน้องเอิร์ธกับน้องมิกแบบ
มันไม่ได้จิ้นนะไม่จิ้น ดี
ดี เขาเหมาะสมและคู่ควรกันคือแบบดีมากๆเลยค่ะแบบ สม
คิดถึงโน
โอ้สมการรอคอยคือ
เหมือนไม่ได้ดูโนกับน้องมิกมานานมากคือละคือโอเคดูอะดูเซฟเฮาไงเพราะเข้าแท็กในทวิตเตอร์ก็ไปดูบ้างแต่ว่าตอนวันพี่เอิร์ธอยู่อะน้องมิกไม่อยู่แต่พอน้องมิกเข้าพี่เอิร์ธก็ออกไปทำงานข้างนอก
อืม ซีซั่น3 ใช่ ใช่แล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันแค่วันสองวันสุดท้ายใช
มาอยู่กันวัน คือวันครึ่งสุดท้ายเอ่อที่มาเขามางุ้งงิ้งกันในครัว
ใช่ ใช่ คือแบบว่าเราอะ
ยังไม่สาแก่ใจเลยเพราะว่าตอนเขาเล่นนะตอนเซฟเฮาสองปะ
ใช่
ก็อยู่ด้วยกันเกือบตลอดเอ้ยหนึ่งเออมาอยู่ด้วยกันเกือบตลอดแล้วก็แบบทำ
เซฟเฮาหนึ่ง
หยิบอาของให้น้องกินมั่งให้น้องมิกหยิบโน่นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคือจะบอกว่าเซฟเฮาซีซั่น3เราก็เห็นความหวานของหลายๆคู
อืมมันก็มีหลายคู่ไม่อยากทุกคนก็รู้กันใช่ไหมไม่อืม
่ ใช่ ถู กโอ้น่ารักนะคะก็
แต่เออนางลองน่ารักแบบตลกมากนีโอกับแบบหมอที่แบบ ฉันจะเป็นลมจะสงสารหมอ
ใช่ ใช่ คือแบบว่าพี่อยากดูมากคือ MS Space อะอยากดูมาตลอดเลยแต่ว่ารู้สึกแบบไม่ว่างอะพอกลับไปถึงแบบ4
เออ
ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยนอนหมดแล้วแล้วขึ้นมาก็เห็นแบบแค่เขาคัดมาวันนี้คือได้มาดูเต็มคือเลิศ
นอน <laughs> ดีมีต้องหลาย EP นี้เรามาดู EP 15กระโดดมาเฉยเลย
ใช่แล้วเดี๋ยว
อ่ะ
ถ้ามีเวลาเราไม่รับปากแล้วกันนะเพราะว่า
ไม่รู้เมื่อไหร่
เราเองก็เจอกันไม่บ่อย
นานนะเออไม่ค่อยมีเวลา
ไม่บ่อยใช่ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็สนุกมาก เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเวลาถ่ายต่ออีกไหมไว้เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครั้งหน้าลุ้นกันว่าจะมีคลิปต่อไปเมื่อไหร่นะคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะยังรักน้องเอิร์ธน้องมิกเหมือนเดิมนะคะ
วันนี้
ขอบคุณเพื่อนๆที่ ถามถึงแล้วก็ใช่
ถามกันเข้ามายังคบกันอยู่นะทุกคนมันแบบ
ใช่ ไม่ได้โกรธอะไรกัน
ไม่ได้กดอะไรกัน
<laughs> ไม่ได้เจอกัน
แต่ไม่มีเวลาเฉยๆ
ใช่ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ยังถามหาแล้วก็ยังคิดถึงเรา
ไม่ได้ยังไม่ ได้ฉายเดียวนะแต่ <laughs> แค่ไม่ว่าง
ใช่
พยายามบอกนางแล้วถ่ายมาก็ได้ถ่ายคนเดียวมาก็ได้นะก็แบบเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายแล้วไงไม่มี
ใช่ยุ่งจริงๆยุ่งจริงๆเพราะแต่เดี๋ยวจากนี้ถ้าเกิดมีเวลาก็อาจจะมาได้รวมกันหรือว่าแบบแยกกันดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ
ได้ ได้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ย